สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ เช้านี้ที่เกาหลีนะคะ อากาศอยู่ที่-10 องศานะคะ หิมะยังละลายไม่หมดนะคะ สำหรับเริ่มต้นเดือน 2 เดือนกุมภาพันธ์เนาะค่ะ เบิ่งภาพบรรยากาศค่ะ เย็นค่ะ อากาศเย็นแล้วก็แห้งด้วยนะคะ ถึงเทิงภูเขาก็สิเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ข้างล่างจะเป็นสวนโสมนะคะ ผาสะแลนสีดำๆ มีห่านนั่นแหละค่ะ สวนโสมนะคะ โสมนี่ประมาณ 4 ปีแล้วนะคะ 5 ปีเพิ่นก็สิเก็บเกี่ยวเนาะค่ะ แต่ไร่ฝั่งนู้นเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ สำหรับโสมเกาหลีเนาะพี่น้อง ปลูกกันเป็นระยะยาวๆ กันเลยนะคะ ดูบนทิวบนภูเขา อันนี้อยู่ที่ 8 โมงครึ่งนะคะ 8 โมงครึ่ง แดดแต่ว่าหนาวจ้ะพี่น้อง <laughs> อากาศเย็นๆ เลยอะค่ะ นี่คือสวนผักของเฮาก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าบ่มีเฮานะคะ สวนผักสวนหยังก็สิปลูกบ่ได้ ต้องมีเฮาอุ่นเนาะค่ะ เฮาปรับอากาศอุ่นเนาะ อุ่นก็คือมีการทำ มีเครื่องอุ่นที่สิปลูกผักไว้กินเนาะค่ะ ถ้าสวนใดที่มีเฮาอุ่นก็จะเลี่ยงหนาวสำหรับแรงงานไทยเนาะค่ะ แต่ว่าสวนไหนที่ไม่มีการปรับอากาศทำเฮาอุ่นเนาะ ก็จะบ่ได้เลี่ยงหนาวนะคะ หนาวอีก หนาวเบิด ประมาณเดือนเมษาก็จะเริ่มเพาะปลูกแล้วค่ะ นี่ อากาศก็จะอุ่นขึ้นจักหน่อย ตอนนี้อยู่ที่เดือน 2 เดือนกุมภานะคะ อากาศเย็นแฮงเนาะพี่น้อง นี่ ปีนี้เย็นนานนะคะ หนาวนาน แล้วก็หิมะตกอยู่บ่อยๆ เนาะ ทางหนึ่งก็สิเป็นภาคเหนือของประเทศเกาหลีพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้านะคะ -10 ถึง 11 องศา ณ ประเทศเกาหลีมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเนาะ นี่คือประเทศเกาหลีนะคะ หิมะยังเต็มอยู่เลยนะคะ ละลายยังไม่หมดเนาะ ถ้าแดดออกก็สิเริ่มละลาย ก็สิหนาวลงค่ะ ตอนตกนะคะ ตอนหิมะจะตกมันจะไม่หนาวเนาะทุกคน จะหนาวตอนที่หิมะละลายเนาะค่ะ จั่งใดจั่งเฮ็ดงานได้ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ สภาพร่างกายของเฮาก็จะปรับอุณหภูมิไปตามสภาพของอากาศเนาะค่ะ เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้านะคะ วันจันทร์มาให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อจ้ะ